ตรงไหนสาล่าง ตกเบ็ดได้ไหม
อันนี้ต้องขโมยกันเอา
<laughs> ยับ มีบอกด้วย
ถ้าผมสำรวจนะครับด้วยสายตาณตอนนี้นะครับคือพี่น้องที่ลงแพนะครับ เสียงหน่อยแล้ว แพขอเสียงหน่อยแล้ว เดลเด
ติดแล้วว่ะ
ล มีแต่ด้านข้างแล้วออกเสียงพี่น้องตรงกลางไม่ได้ยินเสียงเลย
ติดแล้วว่ะ แสดงว่าบนแพนี่ไม่ได้กินข้าวเลยใช่ไหมนี่ ด่วนอยากจะลงแพแล้วไม่ยอมกินข้าวเลยไม่มีเสียงให้เลย ข้างๆก็ไม่ยอมกินข้าวแบบไหนแบบไหน
เหลือเวลาอีกประมาณสิบนาทีนะครับ ถ้าผมปล่อยแล้วถ้าผมเดินด้านข้างถ้าไม่เอาง่ายๆแบบลูกลูกทุ่งลูกทุ่ง เอาแบบแฟร์ๆนะครับอ่าโอเคตามสบายเลย
ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับทอดแหด้วยความสนุกสนานนะครับ ขอให้มันหมานกันทุกคนนะครับนะฮะตอนนี้ก็กำลังมี โดรนจากหลวงพ่อนะครับถ่ายทอดสดนะครับส่งไปที่ดูไบนะครับนะฮะ
อ่า ครับผม ตอนนี้โดรนกำลังบินนะครับสำรวจนะครับพี่น้องท่านใดได้ปลานะครับตัวใหญ่ ขอเสียงหน่อยจ้าพี่น้องโดรนกำลังบินไปแล้วนะครับ
ไหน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 คนไหนคนไหนลุด
ไหนคนไหนหลุด อ๋อ ฮะ
โดนใหญ่ฮะตัวใหญ่โดนแล้วนะครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่โดนแล้วตัวใหญ่โดนแล้วเอายกขึ้นหน่อยครับโอ้ยแหขาดตายเลย
วันนี้นะครับใครได้ตัวแรกนะครับใส่กระชังไปเลยนะครับใครได้ตัวแรกใส่กระชังไปเลยนะครับ
ครับ อย่าคิดว่าปลาไม่มีนะครับมีนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่โดนนะครับตอนนี้เพราะว่าแหมันห่างกันเยอะนะครับแพห่างกันเยอะนะครับ
โอ
นั่นกระโดดแล้วกระโดดแล้วเนี่ยฝั่งที่ทางที่เหนือเนี่ยกระโดดแล้วเพราะตอนนี้แพไม่มีเอาพี่น้องบ้านสวน
้ยกระโดดไปเลยนะครับ ปลาจีน ปลา
อ้าวถูกแล้วถูกแล้วนะถูกถูกแล้ว ถูกแล้วป่ะ ถูกไหมป่ะ
ปลาอะไรครับเนี่ยปลาจีนปลาจีนนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับประมาณสัก
โอ้ โอ้ได้แล้วครับได้แล้วตอนนี้ได้แล้วได้แล้วปลาจีนปลาจีนนะครับ ตอนนี้หลวงพี่มาแซวแล้วนะครับหลวงพี่นิมนต์เข้าในวัดดีกว่า <laughs> แต่ว่าปล่อยจีนจีนมาปล่อยก่อน
ที่จริงหลวงพี่ไม่น่ามาชมหรอกครับ
นั่นเอาขึ้นมาแล้วพี่น้องมาจากบ้านสวนกี่ตัวกันเนี่ย
อย่าลืมนะครับ
สองตัว
กิโลสูงสุดส่งที่กรรมการนะครับ
สองตัวขึ้นมาแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างเอามาแล้วนะขึ้นมาแล้วตอนนี้
มีรางวัลให้มีรางวัลให้นะครับกิโลสูงสุด
ถ้าตังในรถไปซื้อมา
กิโลต่ำสุดก็มีรางวัลให้ครับหนึ่งเป็ก
หิวไหม ไม่หิวหรอกเนาะ
ขอประกาศ
น่าเสียดายครับ
นั่นน่ะ ฝั่งที่บอกตะลอย บอยบอย นอนปลา
กำลังวิ่งอยู่ว่าไม่ก็ลงเลย
โอ้ ตอนนี้ปลานินนะครับปลานินนะครับได้แล้วประมาณ
อ้าว
ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ผมบอกแล้วว่าปลานิลต้องคลำครับต้องคลำครับต้อง
นี่ปลานินตัวใหญ่เลยปลานินตัวใหญ่เลยเนี่ย เสื้อสีเขียว
ถ้าวันวันเสาร์วันเสาร์คุณอย่าฝันอย่าฝัน
มาจากบ้านไหนครับนี่ บ้านไหนนี่ ทำสมิงอ่าเอาไปแล้วหนึ่งตัวปลานิน
นี่ เต็มตู้เย็นบ้าบอ หวานทิ้งหวานทิ้ง ขอขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าท่านไม่คลำท่านจะไม่ได้ปลา เพราะสระนี้จะมีปลานิลเยอะมากถ้าท่านไม่คลำจะไม่ได้ปลา ปลาเลี้ยงปลาบางอื่นนี่คุณหวานไปสาวสาวไปไม่ติดหรอก กรุณาคลำดูแล้วมันจะเจอปลานิลตัวใหญ่ๆ จะเจอปลานิลตัวใหญ่เลยครับคลำด้วยคลำด้วยครับ ไม่งั้นท่านจะไม่ได้ปลากลับบ้านนะครับ บองสวาครับบองสวานะ แล้วท่านจะได้ปลากลับบ้าน ไม่งั้นท่านจะไม่ได้ปลาหรอก
ได้ยังครับนั่น ได้แล้วทางที่เหนือได้แล้วนะครับมาจากทำสมิง เอ๊ะทำไมมาจากทำสมิงทำไมหมานแท้แบบนี้เนาะ
เขารู้จักหากิน
เอาพี่น้องแสนสนุกว่าไง เสียฤทธิ์ตะปิมว่าไง
ดูแหแดงนะครับ
ได้ไหมครับ
คนเสื้อแดงนะครับ ดูคนเสื้อแดงนะครับ ดูคนเสื้อแดงนะครับ มีตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ คนเสื้อแดงนะครับ อยู่กลางแพนะครับ อยู่กลางสระเลยนะครับ เสื้อแดงครับ
เสื้อแดงกลางแพสีชมพูหรือสีแดงวะ
ตอนนี้กำลังสาวอยู่นะครับ กำลังสาวอยู่เลยนะครับ
โอ้ตัวใหญ่ขึ้นแล้วขึ้นบนแพแล้วนี่โชว์ไหมโชว์ไหมช้างไหม
โชว์ไหมครับโชว์ไหมครับ
อ่าถ้าช้างก็ช้างถ้าโชว์ก็โชว์
โอ้ย
ว่าไงครับจะช้างไหม ถ้าช้างใส่ถุงมาดีๆอย่าให้หลุดเด้อ
<laughs> โอ้ตอนนี้ตาอุ้ยได้กี่ตัวเนี่ยตาอุ้ย กี่ตัว สองสามโอ้ได้สามตัวเฮ้ยเดียวได้สามตัวครับตอนนี้อยู่ตรงกลางนะครับ
ช้างไหมช้างไหมช้างไหมไม่เกินเที่ยงนะครับตัวใหญ่ไม่เกินเที่ยงนะครับช้างรีบช้าง
นะฮะเจ้าหน้าที่พนักงานขายตั๋วนะมีอะไรมากินวันนี้มีอะไรมากิน อะไรนี่
เรดฮาร์ด
นะฮะอร่อยทุกชิ้นนะครับ ยกเว้นชิ้นที่เรากินนะครับ <laughs> นะฮะสีสันนะครับ คนสวยๆอยู่ริมบ่อนะครับ คณะแม่บ้านก็มายืนเชียร์นะครับเนี่ยฮะคณะแม่บ้านก็มายืนเชียร์นะครับนะฮะดูนะครับคณะแม่บ้านก็มายืนเชียร์นะครับนะฮะ ใครไม่ได้ปลาคืนนี้อดนะครับใครไม่ได้ปลาคืนนี้อดนะครับ <laughs> แม่บ้านลงนนท์ได้แล้วนะครับใครไม่ได้ปลาอดนะครับวันนี้นะครับนะฮะ บรรยากาศการทอดแหของบ้านบัวเชดนะครับก็ถือเป็นการลงแขกหรือเป็นการร่วมสนุกกันนะครับการทอดแหนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ก็ไปสมทบให้กับกองทุนหมู่บ้านนะครับใช้ประโยชน์ให้อย่างเหมาะสมนะครับนะฮะ บรรยากาศนะครับได้อีกแล้วนะครับพอบ้านใจกล้าได้อีกแล้วปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลายี่สกนะครับปลายี่สกนวลจันทร์นะฮะ นะฮะ แม่บ้านก็ยืนเชียร์อยู่นะครับแม่บ้านยืนเชียร์อยู่โอ้ย หลุดใช่ไหมนะ โอ้ยน่าเสียดายนะครับ เฮ้ยนะฮะได้แล้วนะครับหนึ่งตัวเป็นปลาอะไรนะครับปลาจีนปลาจีนไซส์ ประมาณสัก สี่ห้าขีดนะครับปลาจีนนะครับ นะฮะ นะฮะ ก็ บรรยากาศดีนะครับไม่ร้อนมากนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ นะฮะ
โลสงสารคนขายบัตรขายตั๋วเด้อ
โครม
มาวันนี้นี่ ถ้าขยันนิดหนึ่งครับปีที่ผ่านมาครับลึกกว่าสามปีที่ผ่านมา
ดูทีมงานของนานิกนะครับนานิกนะครับมีน้าเหลืองด้วยนะครับอยู่ข้างบนแพนะครับแพสีเขียวๆแดงๆนะครับ
ปีนี้น้ำลึกกว่าสามปีที่ผ่านมา
เขียวๆส้มๆนะครับนะฮะ
ลึกกว่านิดหนึ่ง
ดูที่ว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะ แล้วทีมงานทอดแหแล้วครับหนึ่งสองโครมโอ้โห
แต่เปอร์เซ็นต์มาจะน้อยกว่าสามปีที่ผ่านมาครับ ผมน่าจะน้อยกว่า
ทอดแหไม่แตกนะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับนะฮะเอาใหม่นะครับ
ผมน่าจะน้อยกว่า ครับขอให้สู้ครับขอให้สู้
นานิกลงไปแล้วนะครับนานิกลงไปแล้วนะครับนานิกกับนาเหลืองนะครับ
ผมบอกแล้วว่าให้คลำนะครับให้คลำไม่งั้นไม่ได้ปลาหรอก
นะฮะ
วางแหและคลำเอาบ้างอย่าสาวอย่างเดียว
ดูนะฮะโอ้โห
อย่าสาวอย่างเดียว
พอเหลืองของเราได้ปลาแล้วนะครับโอ้โหตัวเท่า
คลำบ้างคลำบ้าง คุณจะโชคดีครับ
ตัวเล็กตัวน้อยนะครับนะฮะพอเหลืองนะครับนอกจากตกชิงหลิวเป็นแล้วนะครับทอดแหเป็นด้วยนะครับ พอเหลืองนะครับ นู่นนะครับ นะฮะ
โอ้
อยู่กลางน้ำเลยนะครับนานิกโดดลงน้ำไปแล้วนะครับกำลังจะขึ้นมาแล้วนะครับ นะฮะ
ไอ้เชือกมาได้ยังไงเนี่ยฮะ เขาไม่ได้เชิญแล้วมันมายังไง
ดูที่จะได้ปลาไหมนะครับจะได้ปลาไหม
พี่น้องที่เคารพเชิญครับมาจากบ้านภูมิบนมาจากดมมาจาก สย กระแตะกระแตะกระแตะเออกระแตะลังเต้พาลาไปว่า
มาดูนานิกสาวแห่นี้ขึ้นมาจะเป็นยังไงครับนะฮะ
ออกตะวันตก มาจากทำนบมาจากภูสิงห์มาจากโน่นสะเดา
นะฮะ
พัฒนาพัฒนาเชิญครับโอเคยินดีต้อนรับครับ
นานิกโชว์หน่อยนานิกโชว์หน่อย
เอาเก็บศพมาอยู่หน่อยสิให้พี่น้อง
นะฮะ
อยู่บนแพหน่อยสิ
โบกมือดักกวักมือเรียกแล้วนะครับอยู่กลางแพนะครับนานิกดูสิว่าจะได้ปลาไหมนะครับแห่นี้นะครับ
เก็บศพไม่อยู่ให้พี่น้องบนแพหน่อยสิ
นะครับ แห่แดงๆก็ได้ปลานะครับนะฮะดูดินานิกแฮวนะครับนานิกแฮวนะครับ ไหนไหนปลาไหนปลาโอ้โห ไหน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 โชว์ใหม่สิโชว์ใหม่สิโอ้เท่ากับเจ้าของ ของเจ้าของเลยนะครับ ปลาบูนะครับปลาบูนะฮะ
ตัวครับวัยรุ่นที่น่ารักชาวอุดรทุกท่านครับผมผมจะนับหนึ่งถึงเช้าสามก็พอ เอาแค่สามใช่ไหมเช้าก็หลับกันพอดี นับหนึ่งถึงสามเตรียมตัวโยก
ก็กำลังทอดแหกันเรื่อยๆนะครับเนี่ย ดูนานิกนะครับนาเหลืองรอนะฮะรอช่วยปลดปลานะครับนาเหลืองรอช่วยปลดปลานะครับ ฮะบรรยากาศการทอดแหนะครับที่บ้านบัวเชดนะครับ หวานไปแล้วนะครับหวานไปแล้ว
เฮ้ยลูกพี่ มาดิ
ครับ ถ้ามันตัวใหญ่ถ้าทวงแหของคุณเบานะครับมันจะไม่อยู่นะครับ ทวงแหเบามันไม่อยู่นะครับ
ดูนานิกนานิกกำลังสาวขึ้นมาแล้วนะครับกำลังสาวขึ้นมาแล้วดูที่จะมีตัวไหมนะครับ
ไม่อยู่นะครับ
มีตัวไหมมาดูกันนะครับ
ก็ได้ ไม่อยู่เดี๋ยวครับถ้าคุณไม่ครับไม่กดไม่กดถ่วงแห ปลาจะไม่อยู่นะครับ
ไหนฮะลุ้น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 ไม่มีอะไรเลยนะฮะมีปลาตะเพียนน้อยหนึ่งตัว ครับไปเลย นี่นะฮะเยาวชนนะครับนอกจากเล่นโทรศัพท์แล้วก็มาทอดแหกันนะครับนะฮะ อือหือ ไอ เสื้อเหลืองนี่คือ เพิ่งศึกมาเมื่อเช้านะครับศึกมาเพื่อทอดแหเลยนะครับนี่
นะครับ
ศึกนานแล้วบ่
ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับว่าตอนนี้ท่านทั้งหลาย สู้
ได้ไหมได้ไหมไหนดูดิได้ไหม
หลังจากหวานสาวเสร็จแล้วคลำนะครับไม่คลำไม่ได้ปลานะ
มาดูมาดูไอ้ทิศเสื้อเหลืองนะครับทิศเสื้อเหลือง
ปลานิลมันจะนอน
อืม ดูทิศเสื้อเหลืองนะครับ
นอนนอนราบ
ไปเสียงน้อยเสียงน้อยนะครับ
จะนับยังจะ
ว่านไปแล้วโดนหัวกันเองอีกแล้วนะครับโดนหัวกันเองอีกแล้วนะฮะ นะฮะ ปลูกฝังให้เด็กๆนะครับมีกิจกรรมทำร่วมกันนะครับนอกเหนือจากการจ้องจอจ้องโทรศัพท์นะครับ ผลงานบางส่วนนะครับนี่ฮะผลงานบางส่วนนะครับ
สัญชาติจีนล้วนๆ
สัญชาติจีนล้วนๆนะครับปลาจีนนะครับปลาตะเพียนนะครับนะฮะมีปลาช่อนด้วยนะครับ นี่ฮะข้างๆบ่อก็มีไก่ย่างนะครับไก่ย่างไว้บริการนะครับจริงๆไม่ไม่ไม่ใช่บริการให้กับนักทอดแหนะครับน่าจะเป็นบริการก็กองเชียร์นะครับเนี่ยฮะก็มีทั้งข้าวโพดนะครับมีทั้งข้าวโพดนะครับอ่าแล้วก็มีเอ็มร้อยนะครับกระทิงแดงฝาขวดนะครับนะฮะกลุ่มแม่บ้านก็รอนะครับรอนะครับเมื่อไหร่พ่อบ้านจะขึ้นมาสักทีนะฮะเมื่อไหร่จะพ่อบ้านจะขึ้นมาสักทีนะฮะหมดหมดไปหลายแก้วแล้วนะครับหมดไปหลายแก้วแล้วครับพ่อบ้านไม่มาสักทีนะโอ้โห กำลังแกะแหอยู่
ป่าแต่ป่าเตสำรับ
ไหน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 
สำรับจะได้
โอ้โหตะเพียนตะเพียนตะเพียน
ได้กี่ตัวไอ้ตัวนึง
ไหนดูสิเอาตะเพียนมาโชว์หน่อย โอ้โหตะเพียนตัวใหญ่นะครับตะเพียน นั่น มีเต้นโชว์ด้วยนะครับเนี่ยฮะความสนุกความสนานนะฮะความเพลิดเพลินความบันเทิงนะครับ
ปลาส้ม ปลาส้มเนี่ยนี่